ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวหางลากตัดหญ้า เครื่องแปดแรงม้านะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก จังหวัดกระบี่นะฮะ ราคารวมขนส่งแล้ว รวมเครื่องนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทกุญแจนะครับแปดแรงม้า สองหมื่นกับห้าร้อยบาทนะฮะ ระยะเวลาการสั่งผลิตก็ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ โดยประมาณ แต่ราคานี่ขึ้นลง นะครับ ท่านต้องเช็คกับทาง ทางร้านกันอีกทีนะครับ เวลาสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยท่านสามารถระบุสเปคไปได้นะครับ ว่าจะเอาตัวกี่แรงม้านะครับ เรามาดูสเปคภาพรวมแล้วก็วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูในคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เอาไปใช้ในการตัดหญ้านะครับ ในไร่ในสวนเพื่อประหยัดเวลาการทำงานของท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ตัวหัวนะครับจะใช้เป็นหัวบอลสองนิ้วนะครับ แล้วก็ น้ำหนักโดยรวมนะครับ รวมเครื่องยนต์แล้วหนักที่เก้าสิบกิโลกรัมนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะ เครื่องเบนซินแปด แรงม้านะฮะ ผมชอบ รุ่นนี้นะครับ เพราะความง่ายของเขาในการออกแบบนะครับ เขาใช้ชุดหัวเกียร์สองชุดนะครับสำหรับใส่ใบมีดตัดหญ้า นะฮะ มีสายพานสองเส้น แล้วก็จะมีตัวดันสายพานนะหนึ่งตัวนะ พออุปกรณ์เขาไม่ซับซ้อนไม่เยอะนะครับ การบำรุงรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับ การปรับตั้งความสูงของตัวตัดหญ้านะครับ ก็คือจะมีตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นน็อต ที่เราหมุนด้วยมือได้เลยนะครับ มีทั้งตัวล็อกตัวล่างและก็ตัวบน นะฮะ อันนี้เพื่อตั้งระยะความสูงของใบมีด ใบมีดที่ใช้นะครับ ตัดได้หน้ากว้าง แปดสิบ เซน นะฮะ ตัวล้อที่ให้มาก็เป็นล้อ ยางตันนะครับ ไม่ต้องเติมลม นะฮะ ตัวตัวปรับความสูงของ ชุดหัวลากนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ โดยการปรับที่หัวน็อต ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ปรับข้างหน้าเพื่อที่จะยก ไปติดกับรถของท่านนะครับ ผมใช้เป็นรถ เอ ที วี นะครับ ก็ติดหัวบอลไว้แล้ว นะฮะ หัวบอลท่านต้องมีเองนะครับ ร้านไม่แถมมานะฮะ เขาจะมีเฉพาะชุดนี้มานะฮะ ใช้สามล้อ ลากได้นะครับ รถพ่วงข้างลากได้ แล้วก็ เอ ที วี ก็ลากได้นะครับ ในการใช้งาน นี่ผมก็จะยก หัวลากนะครับ มาใส่กับหัวบอลนะครับ แล้วก็ล็อก นะแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับร้านให้บอกว่าให้เราจัดซื้อเองนะครับ ถ้าเรายังไม่มีแบตจะใช้เป็น เชือกกระตุกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแล้วจะ ไปสาธิตการตัดหญ้าให้ท่านดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การตั้งระยะนะฮะ ความสูง ท่านก็สามารถตั้งได้นะครับ อยู่ที่ว่าพื้นที่ของท่านนะครับ เอ่อ เป็นที่เรียบหรือที่ขรุขระนะครับ ท่านก็ตั้งระยะความสูงให้มันพอดีนะครับ นะประมาณนี้ อันนี้ผม พื้นที่ผมไม่เรียบนะครับ อ่าจะเห็นใบมีดอยู่สองชุดนะครับ ก็คือตัวตัดจะใช้สองใบใบตัดนะครับ เป็นเหล็กหนาไม่ต้องกลัวว่า จะบินหรือจะหักนะฮะ เพราะว่าเขาใช้เหล็กหนามาก อาศัยความเร็วรอบที่มันสูงนะครับ ก็สามารถตัดได้ สบายๆนะฮะ อันนี้เป็นจุดที่ผมจะตัดนะฮะ เป็นหญ้าคาสูง เดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะว่าหญ้าคามสูงขนาดไหน คือหญ้ามัน แน่นมากฮะ นะแน่น แล้วก็พื้นที่บางส่วนก็จะลาดชันนะครับ ก็เดี๋ยว จะวิ่งในเส้นที่มันวิ่งได้ไปให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ผมจะวิ่งเป็นเส้นตรงไป แต่หญ้าเนี่ยผมจะตัด ไม่ได้ติดพื้นนะ เพราะว่าพื้นที่มันไม่เรียบ ผมเลยจะให้มันมีความสูงขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ ตัดเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ทิ้งหญ้าไอ้ที่ตัดแล้วให้มันแห้งไปนะครับ และรอบรอบถัดไปเราจะค่อยๆให้มันสั้นลงได้นะครับ เพราะว่าพอเราเห็นพื้นข้างล่างแล้วมันไม่มีไม้ไม่มีหิน มันก็จะ มันก็จะโอเคสำหรับใบตัดนะฮะ อันนี้ก็คือตัดเคลียร์ไปก่อน อันนี้ก็เป็นแนวที่ ทดลองตัดไปเมื่อกี้นะฮะ ก็ ไปตามทางที่รถเราวิ่งนะครับ อันนี้ผมก็วิ่งรถเป็นวงกลมนะครับ วิ่งอ้อมมานะครับวนไปเรื่อยๆนะ ก็ ทำงานเร็วมากนะครับเพราะว่า เราขับรถแล้วเราก็ไม่เหนื่อยนะ แต่ว่าไอ้ช่วงที่อยู่แนวต้นไม้ เดี๋ยวก็คงต้องวิ่ง วิ่งแนวขวาง สับอีกทีนะครับแต่ก็ จะไม่ยากแล้วนะฮะเพราะว่า เราเอาพวกหญ้าทึบๆนี่ลงไปได้เยอะแล้วนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เจอก็คือ หญ้าพันนะฮะเพราะว่าหญ้าคามันสูงนะครับพอเราวิ่งไปพักใหญ่ๆมันก็สะสมไปจนสายพานไม่หมุนนะฮะก็ต้อง ลงมาปลดนะครับ วิธีแก้ก็นี่ฮะเคี้ยว ง่ายสุดนะครับมันจะได้เกี่ยวหญ้าออกมาได้นะฮะ ผมตัดหญ้าไปสองวันนะครับอ่าก็พื้นที่ประมาณสักสี่ไร่นะครับที่ตัดไปก็ยังเหลือ อีกช่วงหนึ่งนะครับก็ มีเวลาว่างตอนเย็นๆก็จะมาขับบนนะครับตัดหญ้าไปเรื่อยๆ เอ่อประหยัดทั้งเวลาแล้วก็กำลังนะครับเพราะว่าถ้าจะมามานั่งเหวี่ยงด้วยเครื่องตัดหญ้าสะพายก็คงจะเหนื่อยน่าดูนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ทำ เกษตรอยู่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ หลายไร่นะครับแล้วก็ต้องมานั่งตัดหญ้ากัน สองสาม เดือนครั้งนะครับเพราะว่าผม ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับก็อาศัยว่าสั่งรถนี้มาเพื่อจะใช้งานณตรงจุดนี้นะครับ ก็คิดว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อของคนที่เขาประดิษฐ์รถคันนี้นะครับท่านก็ดูในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อันนี้นะครับที่ เราใช้รถตัดหญ้านะครับ วิ่งวนไปก็ยังเหลือฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เอียง ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อย ผมก็ตัดเฉพาะช่วงเย็นๆนะครับ ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมง ต่อวันนะครับ ตัดไปเรื่อยๆไม่ได้รีบนะครับ ข้อดีแบบนี้ก็คือ เราสามารถปลดหางได้แล้วก็เอารถ เอ ที วี ไปขับ ใช้ในภารกิจปกติได้นะครับ ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบเป็นรถตัดหญ้านั่งขับไปเลย มันก็จะได้แค่หน้าที่ก็คือตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ รถถ้าเป็นอย่างนี้รถมันก็จะแยกออกจากกันได้นะครับ